สวัสดีค่ะ มาเจอกับเมย์กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมย์จะใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง และก็วิธีการทำที่เมย์จะทำเป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูกันนะคะ ค่ะ วัตถุดิบที่เมย์ใช้นะคะ น่องไก่ค่ะ แล้วก็เป็นส่วนปีกไก่นะคะ กระดูกส่วนปีกนะคะ เพราะว่าเมย์หาโครงไก่ไม่ได้ เมย์ก็เลยใช้ส่วนนี้แทน เครื่องต้มเปื่อยค่ะ รากผักชีค่ะ หัวไชเท้าค่ะ มะระค่ะ กะหล่ำปีค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยค่ะ ไข่ต้มค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยมาตำให้ละเอียดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กระดูกไก่นะคะ หัวไชเท้า กะหล่ำปี แล้วก็เครื่องต้มเปื่อยนะคะ แล้วก็เอารากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยที่เราเราตำไว้นะคะ ใส่ลงในหม้อเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ต้มประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอต้มน้ำซุปนะคะ เราก็ตุ๋นไก่ไปด้วยเลยนะคะ เครื่องปรุงสำหรับตุ๋นไก่นะคะ มีน้ำตาล สอง ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว สี่ ช้อนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำอีกครึ่งช้อนค่ะ ใส่น่องไก่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เติมน้ำประมาณไก่จมไก่นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มเปื่อยไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่รากผักชี กระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ต้มต้มประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำซุปของเรานะคะ ต้มครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือไปช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว สาม ช้อนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนค่ะ และเราก็ใส่มะระลงไปเลยนะคะ และเราก็จะต้มน้ำซุปต่อไปอีก สอง ชั่วโมงนะคะ เมื่อไก่เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ชิมรสชาตินิดหน่อยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำซุปใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เจียวกระเทียมรอเลยค่ะ
美味しいね。
おいしい。
ขายได้
本当？
はい。
うん、美味しい。
うん。